ดูสาวขันเงินนะครับ ทดสอบ สติปัญญา ทดสอบความสามารถของนางนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กับสาวขันเงินนะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าที่ฝนตกนะครับ ควานลิงต้องได้มาเอาตอนกลางคืนนะครับ ย้ายเข้าหลักนะครับ ใต้สะพานตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าฝนตกครับ โชคดียังมี บ้านหลังใหญ่นะครับ ราคาหลายล้านครับ หลบฝนได้ ดูพังพี่ดาวนะครับ พังพี่ดาวย้ายมาอยู่ใกล้ขันเงินแล้วนะครับ ขันเงินไม่เหงาแล้วนะครับ ตอนกลางคืนพังพี่ดาวก็จะมานอนที่นี่นะครับผม ย้ายเข้ามาใกล้ๆกับสาวขันเงินนะครับ ได้ยืนจ้องหน้ากัน วันนี้อาหารกินอร่อยมากครับ นี่ครับ วันนี้มีพายภูผานะครับที่ไม่ได้เอาเข้า ข้างในนะครับผูกไว้ด้านนอกนะครับ ช่วงเช้าๆของเราก็ยัง สดใสเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมนะครับผม มันฝนจะตกอีกนะครับ เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ ช่วงเช้าๆให้ กินใบข้าวนะครับ เรายังไม่ได้เอา ลงกินน้ำนะครับว่าเช้าเกินนะครับ ไม่กินอยู่ดีนะครับ ดูบรรยากาศมันเชิม เฉอะแฉะมากนะครับ นี่ควันเมฆมาแต่เช้าครับผม มาเก็บหลัก มาดูแลน้อง มาดูแลพังพี่ดาวแต่เช้าเลยนะครับควันเมฆ นี่ฮะ เก็บขยะ เก็บขี้ช้างให้น้องนะครับ เรามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะได้เอา ขนออกไปเพื่อ ทำปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อทำปุ๋ยใส่นาข้าวนะครับ แล้วก็จะเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เราก็จะเอารถมาใส่อีกทีหนึ่งขึ้นไปไว้ โอ้โหดูนางเต็มคำเต็มปากแล้วก็ยังมีมือเอา เก็บอีกนะครับ เคี้ยวยังไม่ละเอียดเลย ถือเอาไว้อีกแล้ว สาวขันเงินของเราเนี่ย ก็จะแฉะแฉะหน่อยนะครับหลังฝนตก เมื่อคืนนะครับ ก็ตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ทางพี่ดาวก็จะหาที่นอนลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า มีน้ำ ฝนตกมันแฉะ ก็ไม่ค่อยอยากจะนอนกันนะครับ แต่สาวขันเงินมีที่นอนอยู่นะครับเพราะว่ามีที่แห้งๆอยู่นะครับ ก็ยัง อีกนานนะครับ กว่าน้ำจะมาถึงนี่ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร ก็เราก็อยู่ได้ใต้สะพานนี้ก็อยู่ได้นานพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกติดตามนะครับผม ก็ขอให้โชคดีโชคมัน ตลอดปีตลอดไปทุกๆคนนะครับ ดูวันนี้ น่าจะ มีฝนทั้งวันนะครับดูฟ้าอึมครึมเหลือเกินนะครับ พยากรณ์อากาศก็บอกว่า จะมีฝนทั้งวันจะมีเมฆหมอก ทั้งวันนะครับ เราก็คงจะอยู่ใต้สะพานนี้ก่อนนะครับ ออกข้างนอกยังไม่ได้นะครับ เฉอะแฉะนะครับ ดูสาวขันเงินนะครับทดสอบ สติปัญญา ทดสอบความสามารถของนางนะครับ ที่ควานหลายเอาไว้เมื่อวานนี้ก็เป็น มะพร้าวนะครับเป็น ยอดมะพร้าวนะครับนี่ ดูรอยนางกินนะครับ ควานหลายไม่ได้ ผ่าให้นะครับนี่ ดูเขากินนะครับ นี่ตรงนี้ก็ ยอดออกหมดแล้วนะดูรอยกลิ้งกิน แทะกินเปลือกจนหมดแล้วนะครับผม นี่ ยอดก็หักไปกินหมดแล้วนะครับ ความสามารถพิเศษสูงมากครับ ไม่มีมีดไม่มีขนายไม่มีงานะครับ แต่ก็กินได้ สุดยอดมากครับ ช่วงเช้ายังไม่ได้เก็บขยะนะครับผม ก็จะ สกปรกไปนิดนึง รอควานลิงมาเก็บอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆควานลิงไปตัดหญ้าอยู่นะครับยังไม่มา นี่ครับเสบียงของสาวขันเงินของเรา เสบียงเราเยอะนะครับ เมื่อวานก็ไปตัดมาครับวันนี้ก็ไปตัดอีกนะครับ ก้านมะพร้าวก็ยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้เป็นวันโชคดีนะครับ เป็นวันรับทรัพย์ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนี่โชคดีโชคหมันตลอดปีตลอดไปนะครับผม กินไม่มีวันอิ่มนะครับ ให้เท่าไหร่หมด พังขันเงิน โอ้โห นี่เพิ่งให้ตอนเช้านี้นะครับตอนที่ควันไหลออกมา ดูสถานการณ์นะครับ วันนี้สาวขันเงินก็ อาการดี ครับตอนนี้ก็อาหารก็เริ่มหมด นางก็เริ่มเดินนะครับ <laughs> ดูครับ เริ่มขยับตัวแล้วนะครับออกเอ็กซ์ไซส์แล้วตอนช่วงเช้าๆนะครับ นี่ บริหารร่างกายแล้วนะครับ ก็ยัง มองหน้าเรา มองหน้าเราแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยากได้อีกหรือเปล่าเนาะ ถ้าจะอยากได้อยู่นะครับ อยากจะกินอาหารอีกแล้วนะ ดูครับ ชูงวงขออีกแล้วนะครับ นี่ ไม่ให้ก็กินอันเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยเลาะค่อยเล็มกินนะครับผม โอ้โห ตีดินออกนะครับ ท่านี้สวยงามมาก ฉลาดเกินนะครับ กลัวติดดินอีกด้วย สุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับ นางเนี่ย ดูครับ เล็ม ได้เต็มมือ ใส่เต็มปาก เอ้ย นี่ นี่ ตีอีกแล้ว นี่ นี่ นี่ขี้ดินเหรอ เอาออกก่อน ยัดเข้าไป ไม่มีขายครับ <laughs> ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับช่องพังขันเงินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเรา จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ ควันหลายกับสาวขันเงิน สาวขี้อ้อนอวบอ้วน น่ารัก ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม